มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะฮะ วันนี้ก็ช้าประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ ออก สถานีบ้านไผ่ เก้าโมงเจ็ดนาทีนะฮะ ก็น่าจะเป็นน้าตอมคันเมื่อวานแล้วครับ สี่หนึ่งสามเจ็ด นะฮะ ทำขบวนมานะครับ ก็ยาวๆนะก็น่าจะพ่วงมา เก้า คันเหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะฮะ